สิปีใหม่แล้วสิสิ้นปีแล้ว มีของขวัญให้เจ้าของหรือยัง ถ้ายัง นี่คือรถปีใหม่ ไมล์น้อย ผ่อน สี่พันแปดร้อย บาทจ้า สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สจ้ะ นี่คือนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย โฉมใหม่ป้ายแดง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ดูหน้ายังรอ หน้ายังรอนะ ล้อออฟโรดยางออฟโรดนี่อ่าเขาเรียกว่าอะไรล้อแม็ก
หยดน้ำ
หยดน้ำเออ แล้วก็ใส่คิ้วล้อแบบออฟโรดแต่คือตัวธรรมดานะครับ ตัว เอส อี โอ้โห แต่งเป็น Black Edition ซะเลยโคตรหล่อเลย แล้วรถคันนี้โดนตัดหัวด้วย หัวหาย หัวหาย ถอดไปซักพี่น้องถอดไปซักนะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำครับผม รถครับตะโค้งตะเข็บเดิมด้วยพี่น้องเด้อ หัวนงหัวน็อตเดิมจ้ะ รถรับประกันเลยบ่มีเฉี่ยวบ่มีชนบ่มีพลิกคว่ำบ่มีจมน้ำบ่มีไฟไหม้แท้สำหรับพี่น้องที่หารถเมื่อบ้านปีใหม่ หารถเที่ยวสงกรานต์นี่เลยคือตัวเลือกครับผม กับนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ค่างวด สี่พันแปดร้อย บาท เลขไมล์ หนึ่งหมื่น โลจ้ะ กระบะไลเนอร์สวยๆ คิ้วล้อ แม็กหยดน้ำ โอ้โหโคตรสวยเลย ด้านนงด้านในสวยกริบ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะ ออกได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพ รับเงินสดก็ซื้อได้ เสี่ยยะจัดให้ สี่พันแปดร้อย บาท แล้วปีนี้พี่น้องบ่ต้องผ่อน ไปผ่อนพุ่น ปีหน้าเอาบอ
เอาครับเอา
อ่าห้องเครื่องสวยๆเลย หัวนงหัวน็อตล่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะสติกเกอร์มอกอยู่ครบออกรถจบศูนย์บาท รับเงินสดก็ซื้อได้ บัตรประชาชนใบเดียว เอ้า ค่างวด สี่พันแปดร้อย กับนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ฟรีดาวน์ บัตรใบเดียว แก้ว